อาตมาทำพินัยกรรมทุกวัน พินัยกรรมนี้ไม่ต้องเขียนให้ทุกวัน แต่อาตมาไม่รู้นะ ใครจะรับอะไรไปได้เท่าไหร่ พออาตมาตายไปแล้ว ไปเปิดดูพินัยกรรม แจกคนนั้น แจกคนนี้ แจกคนโน้น ใครๆได้รับกันหมด แต่เราไม่ได้อะไรเลย จำก็ไม่ได้ ศีลก็ไม่รู้สมาธิก็ไม่เป็น ปัญญาก็ไม่เกิด วิมุตติก็ไม่มี มีแต่มุตกับมุต ก็ต้องนั่งเด๋อไปวันแล้ววันเล่า ไม่ได้รับมรดกอะไรเลย พินัยกรรมที่ไม่ต้องเขียนนี้ ผู้ที่รับไม่เป็น ก็ไม่ได้ ถ้าใครรับเป็น ก็จะได้รับพินัยกรรมตลอดเวลา อาตมาจะตายไปวันไหนเมื่อไหร่ก็ไม่เดือดร้อน ถ้าคุณได้รับมรดกจากพินัยกรรมนี้ คือได้วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะมากมาย นั่นก็คือทรัพย์ นั่นก็คือสมบัติ นั่นก็คือสิ่งที่ได้ ขอให้พวกเราตั้งใจภาคเพียรปฏิบัติ ศีล สมาธิ ปัญญา มรรคแปด ให้ยิ่งยิ่งขึ้นคำสอนที่มีก็ขอให้นำไปทบทวนปฏิบัติ แล้วเราจะได้สิ่งที่เป็นทรัพย์แท้ๆจริงๆ เมื่อคุณได้ทรัพย์สมบัติอริยะอย่างนี้แล้ว คุณก็จะเข้าใจสัจจะลึกซึ้ง แม้นอาตมาจะต้องพลัดพรากไปชั่วคราวบ้าง หรือนิรันดร์ก็ตามแต่ เป็นเรื่องธรรมดา อาตมาก็ต้องมีวิบากของอาตมา เป็นวิบากที่แท้จริงด้วย ก็ต้องเป็นไป จะให้อาตมาอยู่ยั่งยืนถาวรนิรันดร์เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องไม่ทะเลาะวิวาทกัน วงเล็บเปิด อวิวาทะ วงเล็บปิด จากหนังสือสัจจะชีวิตเล่มสี่ หน้า ห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ห้าร้อยหกสิบสี่